ครับวันนี้ก็สวัสดีทุกคนด้วยเช่นกัน ฮู้ เอาล่ะ วันนี้เราก็ จะมาอัดวิดีโอ เล่นเกม เช่นเคยไม่รู้ เอ่อ นี่เกมอะไรดีครับ เอาไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่ Roblox ไม่ใช่ Roblox แตะผิด เราจะมาเล่นเกม Money Block ครับไม่รู้เกมชื่อเลย ผมเรียกปกติว่า อะไรผมเรียกมันว่า มาครับ สามดี <gasps> ซึ่งมันไม่ใช่นะฮะผมพิมพ์ดูแล้ว หากันแทบตายครับผมผมหา เกมยอดนิยมของผม ก็ มามีแล้วก็ดูครับ แล้วก็กดไลค์กด sub กดใจกดแชร์กด subscribe เพื่อไปที่มันขึ้นด้วยนะครับ แม่งทำมาหกวันไม่ได้ทำสักทีแล้วเพิ่งมาทำเนี่ย ก็ต้องขออภัยด้วยนะครับ กับคนที่ ดูอยู่ ดอนนี่ ชิดโด ครับ มาแล้วก็ ไปทำโหมด ผมจะเป็นผมจะเป็นโหมดครีเอทีฟ เฮียเริ่มเลย มันเปลี่ยนตัวละครได้ด้วยนะนี่นี่โม มันสามารถดูได้ว่าบูบู เอ่อ เป็นมาอาโม่ไหมฮะ เป็นตัวเมื่อกี้นี่ มีบัว วันนี้เงียบเหงาหน่อย โอเค เอาล่ะ เริ่มต้นเรื่อง เฮ้ยฉันที่ไหนวะเนี่ย ฮะ ที่ไหนกัน ที่ไม่รู้ เก็บได้ด้วยเออแต่ไม่มี เฮ้ย ติดที่ไหนวะเนี่ย โอ้ยเอ้ยติดเกาะ ไม่รอแน่ตู มังกรนับอย่างอื่น เรียน ไม่เอา ทำแบบ ก่อนแล้ว เราจะไปไหนนะ เออ อืม พิจารณาไปแล้ว ชุดสีเทาหมวกสีเทาอยู่นะหมวกนี้ ก็ต้องขอโทษที่มีโฆษณามาบังนะ แป๊บ แล้วนะฮะ แป๊บ เออ เข้ามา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  เวนมากครับคุณ แฟลชเซลนะ คืออะไรวะ เฉย เชี่ยโอ้ยออกไม่ได้ แอะ